แบบที่อาจารย์เคยเห็นกับตัวเองนะครับ
เคสหนักใช่ไหม
ครับ
ไปโดนของอินโดนีเซีย
ขอ
คนนั้นไปโดนของมาจากอินโดนีเซีย
ครับ
เป็นคนไปทำงานที่มาเลเซียแล้วเขาข้ามไปที่อินโดนีเซีย
ครับ
โอ้ยเคสนี้หนักมากตอนอาจารย์ไปเห็น
ครับ
อาจารย์นี่จนแบบโอ้มันมีอยู่จริงๆนึกว่าเจอแต่ใน ละครนึกว่าเจอแต่เขาพูดเขาอะไรกัน
ครับครับ
สวดขับออกมานี่เป็นแก้วนะ เป็นแก้วกระจกแตกๆเนี่ยออกมาจากเส้นผมนี่
ครับ แล้วครับ
ออกมาจากเส้นผมนี่
อ่าอ่าอ่า
ออกมาจากเส้นผมคนนี่เม็ดดังนี้เลย
ครับ
หล่นออกมานี่
อืมอืมอืม
ท่านสวดถอดนะหลวงตาท่านทำไม่เหมือนคนอื่นนะ
ครับ ครับ
วัดอื่นนี่อาบน้ำมนต์นะท่านถอดอย่างเดียวเอาน้ำมนต์เสกน้ำเอาท่านจะมีขันน้ำมนต์ของท่านนะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
ขันของท่านตั้งไว้นี้ท่านก็จะสวดจับสายสิญจน์นั่งสวดคนนั้นก็จะนั่งหันหลังแล้วก็หันหน้าไปขับออก
ครับ ครับ ครับ
เอาไม้จี้นี่ หล่นนี่เกาลงมานี่ แก้วหล่นโคบโคบลงมานี่เห็นกับหูกับตาเลยนะ
อืม คือพูดง่ายๆคือมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านเล่นมายากลเลยเพราะท่านก็ไม่ได้เตรียมการไว้อยู่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ท่านไม่จับไม่อะไรเลยหลวง
เออเออเออ
ตาท่านจะไม่ทำอย่างอื่นไม่มีอาบโน่นนั่งนี้แหละ
ครับ
ญาติเขาก็นั่งเต็มแล้วหลวงตาเขานั่งจับประสินอาจารย์ก็
อืม
นั่งดูนั่งไปยายคนนั้นเกานี่ปัดลงนี่แก้วนี่หล่นโคบโคบลงมาเลย
เออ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 
เป็นเม็ดแก้วเป็นอะไรแตก
แล้วอาการของคนนั้นที่มาเนี่ยครับเป็นยังไงครับตอนแรกเลย
โอ้ปางตายหิ้วปีกมาเลย
อืม ครับ
หิ้วปีกหมอจนรักษาไม่ได้
ครับ
มันระบมภายในอยู่ดีๆเกิดรอยระบมขึ้นมาทั้งตัวเหมือนคนไปโด
อ๋อ อะไรแทงอะไรเออเออ
นต่อยโดนแทงบางทีมีรอยเหมือนไฟลวกนอนอยู่นะ
เออ ครับ
นอนอยู่เป็นรอยขึ้นมาเองนะปวดลุกขึ้นมาปวดพอจับขึ้นมาเนี่ยเป็นรอยเหมือนไฟลวก
ครับ
บนไฟลวกขึ้นมาเลยนะ
อืม
โอ้ยแปลกมาก
ครับ
อาจารย์เนี่ยป๊าดมันขนาดนี้เลยบ่
ครับ
รักษา
อืม
มานอนรักษาท่านก็รักษาให้
นี่คือเคสหนักเลยใช่ไหมครับอาจารย์
จนหายทุกวันนี้แหละคนนั้นเขาก็อุปถากหลวงตาท่านจนทุกวันนี้เป็นญาติ
ครับ อืมอืมครับ
ของแม่ยายลำดวนนะ
ครับ อืม
นั่นแหละท่านก็หายจนทุกวันนี้แหละเราก็หลายๆเคส
ครับ